สวัสดีครับเรากำลังจะออกจากออที่พักนะครับโรงแรมสิริบ็อกซ์เทลเนี่ยฮะสิริโฮเทลทุกคนซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นโรงแรมออดั้งเดิมนะครับแต่นี่คือเพิ่มขึ้นมาใหม่มีต้นมะปรางมะปริงด้วยพรุ่งนี้จะเป็นวันเลือกตั้งแล้วทุกคนพวกเราร่วมใจกันอย่าไปเลือกพักที่ลมเจ้าพักที่มีแนวความคิดที่เคยมีเผ่าบ้านเผ่าเมืองกรุงชาตินะก็จะเป็นบาปกรรมตอนนี้ก็กมีการรณรงค์กันอยู่เพราะว่าพักลมเจ้ามาแรงมากเพราะว่า อย่างที่บอกเรามีกระแสะข่าวนะฮะอเมริกาต่างชาติหนุนหลังเพื่อจะล้มล้างสถาบันเราจริงๆอันนี้เราทําเป็นเล่นไม่ได้จะเลือกเพราะความหลงความชอบส่วนตัวไม่ได้นะนะเอาแค่ผลประโยชน์ส่วนตัวหรือเป็นพวกยุย้เกลียดชงังแตกแยกแล้วไปเลือกอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าผิดแล้วก็บาปมากเพราะว่าเรากําลังทําลายประเทศชาติวเองนะฮะเพราะว่าเรื่องของการหนุนหลังอยู่เบื้องหลังของการความแตกแยกเนี่ยล้มล้างมันมีอยู่จริงนะครับทุกคนฉะนั้นน่าห่วงมากเพราะตอนนี้เนี่ย มันจะยุโยงเยาวชนยุโยงคนรุ่นใหม่นะฮะรวมไปถึงคนที่หลงผิดนะคระับอุ้ยดอกแคแคนาล่วงเต็มเลยทุกคนนี่ฮะบรรยากาศที่พักด้านหน้านะฮะก็จะเป็นแบบห้อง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 แบบนี้แต่มันเป็นบ็อกซ์เทลก็โอเคเนาะชอบแนวแบบอย่างนี้ติดตดตดิเป็นห้องห้องก็ อีกแบบหนึ่งอีกบรรยากาศหนึง่งทุกคนก็ข้างหลังก็จะเป็นบ็อกซ์เชลล์รเช็คเอาท์เราวางตรงนี้ได้เลยเนี่ยร้านกินข้าวกินปาลาเช็คเอาท์วางได้เลยทุกคนนะฮะทุกคนท่านจึงบอกว่าความชอบนะฮะความหลงไหลส่วนตัวมันทำร้าย ส่วนรวมเราก็อย่าทำถูกไหมครับเราชอบโจรเราชอบคนไม่ดีแล้วก็เพราะความเห็นแก่ตัวเพราะความหลงผิดหลงชอบอันนี้กรรมนะฮะถือว่ากรรมบาปนี่หาทางเข้าอีกทางหนึง่งแต่ถ้าทางเข้าอีกทางเดินไปหน่อยหนึ่งตรงนั้นก็จะเลยไปนิดหนึ่งก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชิช้างนี่ฮะ,น,ฮะนี่ร้านกินข้าวกินปลา นี่ฮะทุกคนเลี้ยวซ้ายเราก็เป็นอนุสาวรีที่ช้างไปสนามบินสองชั่วโมงนะฮะนี่ฮะไปเซ็นค่าซ้ายมือนี่เลยหาตามทางที่รถวิ่งไปแต่ถ้าไปขวามือน,นะฮะตรงนี้เราก็จะเป็นกินข้าวกินปลาแล้วอาหารอร่อยมากนะฮะเลิศม,มากเมื่อวานจัดปลาปลาตัวใหญ่ๆนี่ฮะเราเดินไปอากาศตอนเช้าๆเพื่อจะไปขึ้นรถไฟทุกคน นะครับสามแยกข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกค่ายสุรศักดิ์นะฮะแล้วก็ตรงนั้นอีก200เมตรก็จะเป็นบ้านป่องนักอย่างที่บอกว่าเป็นที่ถ่ายทําละครเรื่องหนึ่งในซวงเทพปุตบุจาเทพซึ่งเป็นฉากใหญ่นะจะเห็นห้องพระสงฆ์ห้องพระห้องบรรทมห,ห้องอ่อห้องอาบน้ำอะไรเงี้ยห้องพระ,กระเกวสเสวยจะยาหารของราชการที่ 7- ที่9ที่เคยมาประทับที่นี่ในละครด้วยสวยมากทุกคน ต้องต้องมานะฮะก็ไม่ไกลหากเดินจากโรงแรมสีริร้านกินข้าวกินปลาเห็นไหมครับเพราะว่ากลุ่มคนพวกเนี้ยจะโดนยุเห็นไหมบางคนมันถึงออกมาในคําถามที่ว่าทําไมประเทศสวิสเขาไม่มีกษัตริย์แต่เขาจเจริญเห็นไหมฮะพวกเนี้ยพยายามจะล้มล้างมีความคิดแบบไม่เอาชาติไม่เอากษัตริย์ เราเรียกว่าพวกชังชาติเขาก็กระดิ้นทําไมต้องวาทก,กรรมไปว่าเขาชังชาติก็พฤติกรรมของเขาเขาไปเข้าข้างพักการเมืองหรือว่าพฤติกรรมของเขาก็ไม่ได้หวังดีอยู่แล้วถูกไหมฮะพยายามปั่นสร้างนะคะความเท็จให้คนเกลียดชัง